สวัสดีครับ ผมAdamTeeSibครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับน้องชายสุดหล่อของผม ซึ่งเป็นเจ้าของช่อง Nirvana Magnolia ครับตอนผมครับเขาชื่อว่าคุณตั้ม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตั้มครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ด้วยวันนี้ที่จะมาหาน้องตั้มเนี่ยก็จะมาดูเรื่องของสัตว์เลี้ยงแสนรักที่อยู่ในบ้านเขา
ครับ
มีกี่สายพันธุ์ครับปัจจุบันนี้ครับ
อ๋อก็ค่อนข้างจะเยอะครับ เลี้ยงสเปะสปะเลยครับ
<laughs> มีหลากหลาย
หลากหลายครับ
จะบอกว่าพี่เห็นมาจากช่องไทยรัฐ
ครับผม
อ่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย
ครับ
เขามีเรื่องราวของเราอยู่ข้างใน
อ่าใช่ครับ ฉบับวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนสองห้าหกสี่
ครับผม
ที่ผ่านมานี่
โอ้โห จะเห็นว่าหลากหลากหลายสารพัดเลยเดี๋ยวเราไปชมความน่ารักของสัตว์แต่ละสายพันธุ์กันครับ
ครับ มุมนี้นะครับก็คืออีกัวน่า basic ที่ทุกคนควรจะมีนะครับ ก็คือแรกเริ่มเลย ก็คือเขียวนะครับ เดี๋ยวผมเปิดกรงให้ดูนะครับ อ่า นี่นะฮะ อันนี้ตัวนี้อายุสิบปลายๆประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปีครับ เป็นตัวเมียตัวแรกๆเลย
ครับ
แก่แล้วครับ แต่แต่ยังมีอายุอยู่ ก็คือผมจะเกษียณแล้วไม่ทำแล้ว เพราะว่ากลัวไข่เขาติดนะฮะ ส่วนตัวนั้นก็ตัวเมียเขียวธรรมดานะครับ อ่า ตรงนี้ฮะ เขียวธรรมดา แต่อันนั้นประมาณอายุห้าปี
นี่ อันนี้คง
เขาเขาพองอยู่ฮะ พองคือไม่ชินคน พวกนี้จะจำได้ ถ้าใส่เสื้อแปลกๆเขาจะตกใจครับ ปกติผมจะใส่ชุดสีขาวเลี้ยงเขาทุกวัน
ครับ
พอสีแปลกพวกนี้จะตื่นตัว
ในกรงนี้ก็จะมีเขียวเพศเมียและอะไรครับ
แล้วก็ไอ้พวกนี้เห็นเขียวก็จริงครับ แต่เป็น het albino ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ het ร้อยครับ ก็คือสามารถเอามาตีกันเองก็ได้ลูกเหลือง albino ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็น
อืม
double het ก็คือเป็น het ที่มีเลือด albino เข้มข้นขึ้นนะครับ นะครับ พวกนี้ het หมดเลย เชื่องและน่ารัก สังเกตตาจะเหลืองๆนะฮะ อันนี้ลูกครึ่งเผือก เอาง่ายๆลูกครึ่งเผือก
อืม
นั่นก็ลูกครึ่งเผือกทั้งแถบเลยที่เกาะ
ก็คือมียีนเผือกอยู่ข้างในตัวเขานะครับ
ใช่ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
จ่ายลูกก็เป็นอาบิโนได้เลย
อัลบิโนห้าได้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ double het อีก อีกครับ ที่เหลือ
ครับอืม
เออตาจะเหลืองๆเหมือนอัลบิโน
อาหารนี่เป็นอะไรบ้างครับเนี่ย
หลักคือผมจะให้ผักบุ้ง กวางตุ้ง ฟักทอง แล้วก็เสริมกับอาหารเสริมของเขามาซุยอีกัวน่าครับ เพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วน
ครับ
แต่จริงแค่ผักเขียว ฟักทอง แล้วก็ผงแคลเซียมมันก็เพียงพอครับ แล้วก็แสงแดด ที่สำคัญเลยในการเลี้ยงอีกัวน่าคือแสงแดดครับ
อืม
เขาต้องโดนแดดในยามเช้านะครับ อย่างน้อย แต่ครับผม
แล้วราคาเป็นไงครับคุณตั้ม
ถ้าถ้า het albino นี่ก็จะแพงกว่าเขียวนะครับ เพราะว่ามียีน albino ถ้าถ้าไซส์อย่างเงี้ยผมปล่อยตัวห้าพันนะ อันนี้ตัวผู้สวยเลย
ตัวพวกเฮดอะไรพวกนี้นะครับเขามีลักษณะแตกต่าง กับตัวตัวธรรมดาไหมเขียวธรรมดาไหม
คือสีภายนอกเหมือนกันเลยครับแตกต่างกันที่ยีนด้านในสายเลือด
ครับ ซึ่ง ดูไม่ออก
ยีนอย่างเดียว ดูไม่ออก ต้องใช้ความเชื่อถือเลย
ซึ่ง ใช่ต้องมั่นใจนะคนซื้อก็ต้องมั่นใจเจ้าของนะ
ใช่ครับ เนี่ย อย่างนี้ตัวผู้ผมให้ดูเห็นป่ะโคนขาใต้โคนขาจะมีผังผืดขาวๆเนี่ยฮะ เป็นตุ่มเห็นไหม เนี่ย
ครับ
ครับเขาเรียกว่า permalol pores นะครับ ตุ่มที่ให้กลิ่นสำหรับอีกัวน่าครับ กระตุ้นอารมณ์ทางเพศอะไรประมาณนั้นน่ะ
อืม
แล้วก็โคนหางจะมี hemipenis นะครับ hemipenis นะครับ จะมีสองอัน จะเป็นแดงๆสองอันอยู่ด้านใน พอเขาผสมพันธุ์ด้านนอกเขาก็จะออกมาเป็นแดงๆเหมือนดอกเห็ดนะฮะ มันฉะนั้นตัวผู้โคนหางจะบวมๆเป่งๆอย่างนี้
อืม
เอาง่ายก็ดูตุ่มนี้ฮะ ตุ่มขาวๆที่เรียกว่า permalol pore ครับ
นี่คือเพศผู้
เพศผู้ครับ
เห็นชัดเลย
ใช่ ส่วนเพศเมียก็ตุ่มไม่มีแล้วก็โคนหางไม่ได้ใหญ่อย่างนี้แค่นั้นเองฮะ
ครับ
จะเป็นจุดไข่ปลาเล็กๆแต่ไม่มีตุ่มขาวเงี้ยเพศเมีย เห็นปะตุ่มใต้ขาไม่มีเห็นไหมฮะ เมื่อกี้เห็นตัวผู้จะมีตัว permalol pore ขาวจั๊วตัวเมียไม่มีเห็นไหมฮะ อันนี้ผู้ตรวจฟาร์มครับเนี่ย ผู้ตรวจฟาร์มครับบาบาทอสเนี่ยเขาจะคอยดูฟาร์มว่าเรียบร้อยไหมอย่างเงี้ย
<laughs>
เขาจะคอยดูว่าเรียบร้อยไหมกินดีไหมอย่างเงี้ยเขาดู
อ๋อ เขากินดีไหมไม่ไหนผมว่าบาร์บาทอสจะไปกิน
บาบาทอสจะกินอีกัวน่า
ไม่น่าใช่นะ
<laughs> ไม่ใช่อีกัวไม่ใช่อีกัวน่ากินดีนะ
<laughs> อันนี้คือสีอะไรครับ
อันนี้เป็นมันก็เป็นเขียวครับเป็น
สำหรับ
green แต่เขามีเลือด albino อยู่ก็คือ green het albino ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
green het ร้อย
อืม นะครับอันนี้คือเพศเมียหมดเลย
เพศเมียหมดเลยครับ
สวยงามสมบูรณ์นะครับดู
ครับกรงนี้เพศเมียหมดเลย ก็จะพุงป่องหน่อยนะ แต่ยังไม่ไข่นะครับ
อืม
อันนี้ช่วงกำลังขุนอยู่
ครับผม
ก็ผสมหน้าหนาวนะครับ
นี่ดู
ครับ อีกตัวนึง
อาหารการกินก็จะเป็นผักเป็นหลักนะครับแล้วก็มีอาหารเสริม
ใช่ครับหลักๆก็คือกวางตุ้งฟักทอง
ครับ
แครอทผักบุ้งใบหม่อนใบยอก็ได้หมดครับผักใบเขียวครับที่คนกินได้
อายุ
แต่แต่ยกเว้นพวกกะเพราโหระพาอย่าให้กินนะกะเพราโหระพาไม่กินครับมันเหม็นพวกนี้จะไม่ชอบมาก อายุก็ประมาณ อันนี้มีห้าถึงเจ็ดปีอะครับคะเขากันนะ
นะครับ
ก็ถือว่าไม่แก่ครับเพราะว่าเขาอยู่ได้เป็นสิบปีครับ ครับส่วนนี้ก็อีกัวน่าแดงนะครับคือที่ว่าเรียกว่า Red Iguana นะครับ อันนี้ก็เพศเมียนะครับเพศเมียดูที่ตุ่มใต้ขาไม่มีนะฮะ ตุ่มใต้ขาไม่มี นะครับ ก็จะสีนะครับแดงแดงส้มๆเนี่ยครับ อ่ะจะไปหามัสรีเหรอ
อืม
ครับเนี่ย
นี่เพศเมียอายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ประมาณห้าปีครับ ก็ผ่านการผสมมาแล้ว สังเกตว่าถ้าผ่านผสมเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยตรงคอเขาถูกกัดก็คือไอ้ตรง ไอ้ตรงหงอนเขากระโดงหลังก็มีขาดบ้างก็เป็นธรรมดาครับ
อือฮึ
เพราะว่า เขาถูกผสมทุกปีไงฮะ เนี่ยสีแดง แดงส้มเนี่ยเขาเรียกว่า Red Iguana ก็อีกัวน่าแดงนั่นเอง
ครับตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็นลูกครึ่งฟ้าตัวผู้ครับ
ดู
ตัวผู้
อ๋อดูยังไงบ้างครับเนี่ยลูกครึ่งฟ้าเนี่ย
ก็สังเกตหัวจะอมฟ้าฟ้าหน่อยเห็นไหมตรงนี้จะมีอมฟ้าฟ้าเหลือบๆคือคือฟ้าบ้านเรามันจะมีสองอย่างถ้าฟ้าอเมริกาโตมามันจะเป็นน้ำตาลเหนือกินฮะ
ครับ
แต่ถ้าสีฟ้าของราชันก็คือจะฟ้าจะฟ้าดีดีกว่ามัน
อืม
ของฟ้าราชันนะ มันจะเป็นฟ้าที่ไม่มีน้ำตาลติดนะครับเป็นฟ้าอ่อนๆสวย
วันนี้กระโดงสวยนะเนี่ยตัวนี้
สวยครับตัวนี้ตัวผู้ฮะ ตัวนี้ก็ประมาณสองปีได้ครับ
อืม
ไม่ค่อยได้จับเว้นแต่เชื่องฮะ
อืมน่ารักจัง
ถ้ามาเล่นทุกวันมันจะเชื่องกว่านี้เองฮะ อันนี้เห็ดกับแดงตรงกัน
อันนี้ก็ลูกๆใช่ไหม ครับเนี่ย
ลูกๆครับ
อายุเท่าไหร่แล้วลูก
อันนี้ก็ปีครึ่งฮะ
ๆลูกๆนี่เราแบ่งไหม
ก็แบ่งครับ
แบ่งราคาไงบ้างครับ
ตรงนี้ก็ het albino นะครับ ก็ปล่อยตัวสี่พันนะครับผม ถ้าขุนดีๆปีหน้าทำได้ครับ
อืม
แต่ปีนี้ยังไม่ได้นะไซส์ยังไม่ได้ ถ้าไซส์ยังไม่ได้อย่าผสมนะครับ เดี๋ยวไข่ติด ไข่ติดนี่เสี่ยงเสียชีวิตสูงนะครับ
ควรจะมีอายุเท่าไหร่เอ่ย
ก็จริงๆตัวเมียต้องสองปีครึ่งถึงสามปีครับ
ครับ
แต่ถ้าสามปีจะสวยมาก สามปีขึ้นไป
อืม นี่คือลูกๆเราเลย
ครับ
ราคาสี่พัน
ครับ
อืมแล้วสีแดงนี่ก็ราคาเดียวกันครับ
อ๋อไม่ครับ สีแดงนี่ปล่อยอยู่ที่สองพันครับ
จะถูกกว่าหน่อยนึง
ใช่ครับ เป็นแดงธรรมดาครับไม่ใช่เฮด
อ๋อโอเค
แต่ตัวเมียฮะ
สวัสดีชาวโลก
ครับ เหมือนไดโนเสาร์เลยนะฮะ
อืมอะไรนี่ตาเขาสี
อ่า ก็สีคล้ายๆอัลบิโนครับ เพราะว่าเป็นลูกครึ่งอัลบิโน
อืมเออน่ารักทุกตัวเลยนะครับ
น่ารักฮะไม่กัดและเชื่อง ขนาดไม่ได้เล่นนะเนี่ย
อืมแล้วเราให้อาหารวันละกี่มื้อเอ่ย
ก็ให้วันละมื้อใหญ่ๆครับ แต่ใครว่างก็ให้ไปสองเลยครับ เช้ากลางวันเย็นได้หมดครับ ถ้าบางคนเขาให้อัดกินอ้วนน่ารักก็ไม่เป็นไรฮะพวกนี้พอเขากินอิ่มก็หยุดกินอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไม่มีปัญหาเรื่องท้องแตก
ครับผมเขาอืม
น่ารักฮะ
อ่ะ
อันนี้คืออัลบิโน่นะครับ เป็นตัวผู้ครับ อันนี้ตอนเล็กๆครับผมซื้อไซส์จิ๋วเลยนะ ตัวเจ็ดหมื่นเลย ซื้อเป็นลูกนำเข้าของฟาร์มลุงทอมคันช์ฟิลของอเมริกานะครับ ซื้อที่ร้านพี่เอก exotic มาครับ ตัวเจ็ดหมื่นเลยนะ เมื่อเมื่อสี่ห้าปีที่เราได้ครับ เหมือนก่อนราคาโหดมาก เนี่ยลอกคราบนะครับ ผมดึงเห็นคราบไหม เนี่ยคราบเขา
ครับผม
ช่วยเขาหน่อยฮะ เขากำลังโตฮะเนี่ย ดึงได้อีกแล้วอ่ะดึงต่อ
อืม
แต่ต้องดึงที่แบบคราบเขาแห้งจริงๆนะ ไม่ใช่ว่ายังเหนียวอยู่ไปดึงเดี๋ยวเขาเจ็บ
อืม
เนี่ยฮะ สวยครับเผือก
อ่ะ อ่ะทำอย่างนี้
ก็เผือกเป็นอัลบิโนทีลบนะครับสักครับ อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มนะครับ ดั้งเดิมเลย
สวยงาม
ใช่ครับ ตัวนี้สวย สายลุงทอมคันช์ฟิลนะครับ
เชื่องด้วยนะลูกนะ
เชื่องครับ ขนาดไม่ได้เล่นนะจับได้เลย เชื่อง
อืม
เกาเป็นแมวได้เลยฮะ กำลังเข้าคาบ ถ้าเข้าคาบเสร็จแล้วสวยกว่านี้ฮะ
นี่ก็จะมีหลายสีเลยนะในส่วนที่คุณตั้มเลี้ยงอยู่นะครับ
ครับ ตัวนี้เท่มาก ไดโนเสาร์เผือก
สวยงามครับหล่อเลย
ฮะ ตอนนี้ผมก็เสิร์ฟด้วยอาหารมาซุยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะแพง อ่ะ เดี๋ยวเผลอเขาก็ทานฮะ ให้ได้กลิ่นก่อน เนี่ยเป็นเม็ดเม็ด เป็นเม็ดอย่างเงี้ยเนี่ยฮะ เดี๋ยวถ้าเผลอเขาจะทานเองนะครับ เนี่ยกลายมาเห็นไหม กำลังหาละ เห็นไหมได้กลิ่นแล้วเห็นไหม แต่เขากำลังหาอยู่ว่ามาซื้ออยู่ไหน
นี่ก็เพลินดีนะครับเลี้ยงอีกัวน่า
ใช่ครับ
หลายสีเลยเขียวแดงแล้วก็อัลบิโน่
ครับ
นี่ก็ชิมชิมอยู่
ครับ เดี๋ยวผมลองเม็ดเล็กมั่ง น่ารักไหมอ๋อมันขนาดเม็ดเล็กอยู่นะยังโตไม่มาก
อืมก็เพลินดีนะครับ
ครับเขาจะถนัดเม็ดเล็กฮะเพราะว่ายังไม่ถึงกับใหญ่มากแต่เม็ดเล็กกินดีครับจะล่ำสมบูรณ์แข็งแรงครับ สารอาหารครบถ้วน
อืม
ก็คือผมจะเสริมกับผักเขียวกับฟักทองแล้วก็ผงแคลเซียมมาซุยนี่อาหารที่ดีมากครับ เสริมกันก็จะทำให้สมบูรณ์อย่างเงี้ยล่ำ
อื
สวยเห็นไหมฮะ
ม
เพลินเลย
เลี้ยงกันเพลินเลยนะครับ
อันนี้ตัวผู้ครับเด็กปั้นอันนี้ตัวเมีย ส่วนเจ้านี่เป็น hypo ครับพิการแต่น่ารัก hypo คือ albino T บวกครับ เห็นว่าน่ารัก ชื่อเลออนครับ
อืมเลออนว่าไงลูก
เอาเลออนเข้ามา ออกมา น่ารักนะ
มาดูเลออน
ตัวสั้น short body เลยนะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวมาดูเลออนใกล้ๆนะครับ
short body เลยเนี่ย short body
อืม
น่ารักไหมฮะดู สัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ย หน้าก็หวาน
หน้าหวานเลยนะฮะเนี่ย
ฮะ อันนี้เอา
อืม
เป็น albino T บวกเลยนะ hypo ครับ เรียกว่า hypo สวยไหมฮะ ตาทับทิมด้วย ruby eye ดูตาดีเขาทับทิมเห็นนะ
อืม
ตาไม่เหมือนกันพี่อดำดู
อืม
ตอนนี้เป็น red ทับทิมเป็น red ruby eye ตอนนี้ตา albino
ครับ
สวยไหมเห็นไหม น่ารัก มีเขาด้วยตัวนี้เขาสองเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
นะฮะ กินน้ำใหญ่เห็นนะ เดี๋ยวไปงับนิ้วเขาเนาะฟักทอง เห็นไหมน่ารักอะ มันง่ายไหมสมมติคนไม่มีเวลาให้แต่มาซุยก็น้ำเปล่าก็ได้นะครับ แต่ว่าคนไม่มีเวลาที่จะหาผักอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เป็นอาหารสำเร็จรูปไปเลย นี่ อันนี้ก็ตัวเล็กนะครับกำลังเข้าคาบเลยลูกของปีนี้ครับ ถ้าธันวานี้ก็หกเดือนนะครับ
อืม
ห้าเดือนกว่าแล้ว นะสวยกำลังเข้าคาบแล้วก็คือกำลังโตเห็นไหมฮะ อันนี้ไซส์ห้าเดือนกว่า
อืม
อันนี้ปีครึ่ง เห็นไหมฮะ อ่าเนี่ยฮะ
สวยงาม
ครับผมเออการเลี้ยงอีกัวน่าก็ก็เพลินเลยครับวันๆผมก็ได้ดูแลเขานะครับแล้วก็ดูวิวัฒนาการ ในเรื่องของสีด้วยแล้วก็รูปทรงที่โตขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะครับก็รู้สึกว่าก็ภูมิใจครับ
อือฮึ
เหมือนเราเลี้ยงไดโนเสาร์จูเนียร์อย่างเงี้ยจิ๋วๆแล้วสามารถทำ morph ใหม่ๆเป็นรายได้เสริมได้ด้วยครับ
อืม
นะครับแต่ตัวมีเอกลักษณ์น่ารักครับ ให้น้องเขากินหน่อย นะครับ
โอ้หลายสีสันเลยสวยงาม
ใช่ครับสวยมากนะครับ สีเหลืองเข้มเหมือนเสื้อพี่อดำเลยเห็นไหม
นี่
สวยนะครับ นี่ดูรูปปีนี้ครับ อันนี้ห้าเดือนกว่า ถ้าธันวาคมนี้ก็หกเดือนพอดีครับ
อืม
อันนี้มีคนจองแล้ว
อย่างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับคุณตั้ม
โอ้อันนี้ก็ ตอนนี้ก็สี่พันนะครับ
อืม
คือตอนนี้ราคาลดลงมาเยอะครับช่วงโควิดนะ แต่ถ้าช่วงดีๆมีหกเจ็ดพันแน่นอนครับ
สนานกันเลย
ใช่ครับ เหมือนเด็กๆครับ เล่นกับเด็กๆ ก็คือหลักๆคือ พืชผักเขียวที่คนกินได้ฟักทองแครอทเนี้ย แล้วก็แคลเซียมผงครับ แล้วก็แสงแดดแล้วก็น้ำสะอาดน้ำเปล่านะ น้ำเปล่าเปลี่ยนทุกวันนะครับ
อืม
แล้วก็แสงแดด แล้วก็เขาไม่ชอบหนาวหรือฝนนะครับ ก็ถ้าหลีกเลี่ยงได้หน้าหนาวก็ อย่าให้หนาวเกินไปนะครับ แต่ผมง่ายๆนะหนาวก็คือเขาก็อยู่ได้อึด เพราะผม ชินนะฮะเช้าๆจะโดนแดดทุกเช้าด้วย
ครับ
ผมเลี้ยงแบบโอเพนเลยเห็นป่ะผมไม่ได้กกไฟนะครับ ก็อึดนะครับอยู่ได้เลย ขอให้บ้านมีแสงแดดในยามเช้าไงก็โอเคครับ ฉะนั้นไม่เปลืองค่าไฟเลย นะครับไม่ได้กกเลย
ครับ
คือผมไม่ให้โดนฝนแค่นั้นเองยังไงก็ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
ครับยังไงก็ไม่เป็นหวัดอยู่แล้วฮะเนี่ยน้องสุขภาพดีเนี่ยเห็นไหมฮะน่ารัก
อืม
ตา ตาไม่เห็นไหมฮะ
อ๋อ
เนี่ยสวยทั้งคู่เลยนะฮะ
แล้วนอกจากอีกัวน่าแล้วยังมี
คนละแบบ มีเต่าซัวต้าที่สวยงามนะครับ
ครับ
กระดองนี่ยังกับไม้สักเลย
ครับ
แล้วก็มีงูบอลไพทอนนะครับ สีสันสวยงามด้วย
โอเคเดี๋ยว
มีปลาสวยงามด้วยปลา ปลาแอมะซอนหรือว่าปลา แม่น้ำอย่างเงี้ย
โอ้ตัวนี้อ้วนเลยนะ
อืมโหนะฮะกินดีฮะ
นี่สีแดงเนาะ
สีแดงครับเป็น super red นะครับแดงมาก
อ๋อ
สามารถเอามาตีกันได้นะครับ แต่ต้องสองรอบนะ จะเป็น red albino เลย
อื ม
red albino ก็คือเป็น albino ที่ออกส้มๆ สวยครีมครีมเลยครับ
ครับ
ทำ red albino ได้คู่เนี้ย แต่ต้องตีกันสองครั้งนะสองรอบ ตอนแรกเป็น het ก่อนแล้วก็มาตีอีกรอบหนึ่ง
อืมสมบูรณ์มาก
อ้วนปักเห็นไหมฮะ แดงแป๊ด